ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ นานานักตกปลาทุกท่าน ก็ วันนี้ผมอยู่ที่คลองบางนานะครับ กัดครับโอ้โห เฮ้ยขึ้นจิต อยู่นะ ไซส์สวย ยกเลย โอ้ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ นานานักตกปลาทุกท่าน ก็ วันนี้ผมอยู่ที่คลองบางนานะครับผม เป็น หมายคลองแถวถนนศรีนครินทร์นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเดินปลาช่อนคลองนะ ในสไตล์ Texas rig นะครับผม น้ำวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ นิ่งนะครับผมแล้วก็เหมือน น้ำจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับผมก็เช้าๆตอนนี้อากาศเย็นสบายนะแต่ว่า ฝุ่น หรือหมอกควันนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ สำหรับ นานานักตกปลาคนไหนนะครับผมออกหมายก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวมหน้ากากหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะวันนี้ผมก็เอามาอยู่นะครับแต่ว่าเปิดคลิปนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะ ก็ โอเคครับผมเดี๋ยว วันนี้เหยื่อที่ผมนำมาใช้นะก็จะเป็นปลายางซีแมน นะครับผมของซีแมนขนาด 2.5 นิ้วนะ แล้วก็ ตัวเบ็ดที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเซตเดิมนะเป็นตัวสำหรับเดิน street ปลาคลอง นะครับผมเป็น Alpha SV TW แล้วก็ คัน Blazon 6-14 นะครับ ส่วนตัวเบ็ดที่ผมใช้วันนี้จะเป็นเบอร์1นะ 1O แล้วก็Tungstan 2.7 กรัมนะแล้วก็ วันนี้ผมล็อก stopper ด้วยนะเพราะว่า ตามริมตลิ่งเนี่ยมันจะมี สวายค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะล็อก stopper นะวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไม่ให้เป็นงานเสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยดีกว่าโอเคครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานไหม ลุยเลยครับผม ก็หมายนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะ <laughs> แต่ว่า ขับรถผ่านทีไรอ่ะจะเห็น พี่ๆน้าๆนักตกปลาน่ะเขา มาเดินตกกัน ผมก็เลยอยากจะมาลองดู นะครับ ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่คิดว่าน่าจะ มีลุ้นนะ ส่วนตัวผม คลองค่อนข้างที่จะสวยเลยแต่ว่าน้ำ ไม่ใสอ่ะเพื่อนๆเฮ้ยน้ำแบบ น้ำค่อนข้างที่จะ ไปในทางเน่านะ ค่อนข้างที่จะไปในทางเน่า แต่คิดว่าก็ น่าได้ลุ้นอ่ะของนี้น่าจะเดินได้ยาวๆนะฝั่งนี้ก็เดินได้แล้วก็ลอดสะพานไปฝั่งนู้นก็สามารถเดินได้ มา ลองดูครับลองดูเดี๋ยวเช้านี้จะใช้เป็นสีน้ำเงินก่อนนะ <laughs> สายๆถ้า ไม่มีอาการก็เดี๋ยวจะใช้เป็นสี เปรี้ยวๆหน่อย ชิบ ยาวไป เยอะนะ โหเนื้อยางค่อนข้างที่จะนุ่มมากเลย ดูดิ มา นี่นะครับผมแต่ยังซีแมน ลุยลุยลุย เซตเบรกเซตอะไรให้พร้อมนะครับ ตึงๆพอแล้วกัน น้ำ ประมาณ เมตรหนึ่งได้ ก็ลึกอยู่นะ ดูสิ ป้าโทษ กัดครับโอ้โห กัดละ กัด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 อยู่เนี่ย อยู่นะ นี่เฮ้ย มาแล้วเพื่อนโอ้โห วัดกระดินเลย มันกัดแล้วมันคุดนะ มันขอ มาแล้วนะครับปลาช่อนตัวแรก นี่ฮะใส่ป๊อกใส่ป๊อก โอเคครับนะ แต้มแรกผมมาแล้วนะ กว่าจะมาได้นะครับ แล้วก็เป็นปลาช่อนไซส์ป๊อกกันนะ ก็จะประมาณ เท่าไหร่ ขีด 2 ขีด กัดอยู่ใกล้ๆนะตรงนี้มันจะเป็นหน้าท่อ หมายหน้าท่อนี้คือแบบ โอกาสมีตัวเยอะมากนะ โอเคเดี๋ยว ลุยต่อนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเดิมที่ผมเคยมานะ พอหลังจาก ก่อนหน้านี้ผมไปหมายที่คลองบางนานะ ปลาค่อนข้างที่จะ เงียบมากเลยนะครับไม่มีอาการเลย ก็ได้มาแค่แต้มเดียวนะเดี๋ยว อันนี้จะมาซ้ำหมายเดิม หมายที่เราเคยมาครั้งแรก ที่ผมได้ปลาช่อนใหญ่ไป นะมาดูหมายนี้จะเป็นยังไง น้ำก็วันนี้ค่อนข้างดีนะ ดีกว่าครั้งที่แล้ว เนาะ โอเคเดี๋ยว ผมขอลองใช้เป็นปลายางฟิกเกอร์ก่อนละกันนะ เดี๋ยวลองปลายางฟิกเกอร์ก่อน ซื้อมายังไม่ได้ มีแต้มเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวใช้ปลายางฟิกเกอร์ดูก่อน ก็น่าจะ อาทิตย์นี้อ่ะน่าจะตกได้นะอาทิตย์นี้แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะ เพราะว่า แหมเริ่มกระจายมาถึงที่นี่แล้วเดิมทีมันมีแต่ถึงข้างหน้านะ เริ่มลอยมาแล้วนะ สักพักผมว่าไม่นานก็น่าจะเต็มคลอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่า คลองนี้จะเป็นยังไง จะ มีแต้มให้นับไหมนะ <laughs> โอ้ ไม่ใช่คลองบางนาแบบ หืดขึ้นคอเลยนะ <laughs> โอ้หาเหลี่ยมตียากมากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เงียบ นะปลาเล็กปลาน้อยนี่แทบไม่มีเลย แต่ว่าคลองนี้ปลาเล็กก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เหยื่อของพวกปลาช่อนอะไร โอเคแคปชั่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ ปลายางฟิกเกอร์ ข้างหน้าก็มี รถมา กัดครับ ไปแล้ว โอ้ยขึ้นจิบ โอ้ย ปลาช่อนเล็กมากว่ะ โอ้โห ดูดิ ฟองแตกเลย โอ้โหกัดไม่โดนอะ ไม่โดนหมากเบ็ดนะเพื่อนๆ ดูดิรอยขย้ำ โห โอ้เสียดายว่ะ <laughs> กี้มีตัวขึ้นมาจิบด้วยนะโอ้โห เป็ดไม่เปิดนะ กัดเรียบร้อย อยู่ปะ อยู่นะ อยู่นะ โอ้ กัดแล้วคุณโอ้โหมีคู่ด้วยเพื่อนๆเมื่อกี้อะวิ่งมาคู่เลย โอ้โห เรียบร้อยนะ <laughs> ไซส์สวย ยกเลยโอ้โห โอ้โหวันนี้น้ำดีนะ เนี่ยเพื่อนๆในวันที่น้ำดีก็จะประมาณนี้นะของนี้ <laughs> ไซส์ดีเลย ปากลูกปาก เฮ้ยไม่อาปาก โอ้ โหกัดแล้วคุดเลยนะ เมื่อกี้มีเพื่อนมันด้วยนะ พอตัวนี้กัดแล้วมันวิ่งมาเป็นคู่เลย โอเคครับนี่ ไซส์ดี นะ กัดเหยื่อยางพิกเกอร์ ปลายางพิกเกอร์นะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะเก็บนะ โอเคดูกันต่อครับผม โอเคครับผม อ๋อเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มันมีสองตัวนะเพื่อนๆ กัดผมตัวหนึ่ง แล้วมันโดนใช่ไหม แล้วเหมือนมันมีคู่มันนะวิ่งมาด้วยนะ ก่อนหน้านั้นก็ ขึ้นจิบ อยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะลองไล่ดูอีกทีนึงนะ ตัวเบ็ดตัวนี้ก็ผมว่าค่อนข้างที่จะเล็กไปนะถ้าจะใช้กับตัว ปลายางฟิกเกอร์มัน เบอร์หนึ่ง นะเบอร์หนึ่งมันถึงแค่นี้เองอะเนี่ยอยู่ตรงกลางของเหยื่อเมื่อกี้เนี่ยอันนี้รอยฟันปลาอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่ถึงตัวเบ็ดนะ ต้องรอมันขย้ำถึงเนี่ยเห็นไหมรอยฟันปลา ตัวแรกอะถึงแค่ตรงนี้แล้ววัดมาก็คือไม่ติดเกสรของเบ็ดนะ เนี่ยรอยที่สองรอยฟันดูดิ นะ แต่ถ้าใช้เป็นเบอร์สองอะผมว่ามันน่าจะพอดี อันนี้เบอร์หนึ่งนะ ไม่เป็นไร แก้สถานการณ์ไปนะครับ ที่จริงผมก็มีอยู่แต่ว่า ขี้เกียจต่อใหม่ กัดครับ ใช่ปะ ไม่ใช่ เห็นไหมคายอ่ะเพื่อนๆนะ ขึ้นฟองแล้ว ปลาช่อนเล็ก กัดครับ คายอ่ะ คาย คาย อะไรเนี่ย กัดครับ อยู่ปะ เรียบร้อย เรียบร้อย มาแล้ว <laughs> ครับผม อ๋อครับเอาเลยครับผม
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยพี่
ได้ตัวนี้ตัวที่3ครับผม
ตรงนี้เหรอแถวนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับคลองแถวนี้ เพื่อนๆ <laughs> เอ้ยจะตอดใจแล้วโอ้โห นะ จะถอดใจแล้วนะครับผมเมื่อกี้โอ้ อากาศค่อนข้างร้อนนะปลาค่อนข้างกัดยากแล้วก็ คือก็ไม่ยากนะแต่ว่ามันกัดแล้วมัน หลุดบ่อยมากเลยวันนี้ โอเคครับผม ไซส์สวย3 ขีดได้อยู่ โอเคโอ้โอ้โอ้ โอเค ไม่ผ่านละ น่าจะ3 ขีดได้อยู่ติดมุมปากพอดีนะ โอ้โห โอเคครับผมวันนี้ ก็ถือว่าไซส์ดีๆนะนี่ อากาศค่อนข้างร้อนนะปลาค่อนข้างกัดยากเลย เมื่อกี้มันขึ้นกัดปลาเล็กอยู่ตรงนี้ผมก็เลยลองตียัดดู ก็ โอเคครับยังพอ มีตัวกัดอยู่นะ อากาศร้อนปลาก็กัดยาก โอ้เหยื่อผม เดี๋ยวจะเกี่ยวด้านข้างดูนะ เพื่อนๆยังพอมีแต้มให้ชมอีกอยู่นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้น่าจะพักไว้เท่านี้นะ วันนี้ถือว่าปลาค่อนข้างที่จะกัดดีพอสมควรอยู่แต่ว่า ผมน่าจะพลาดเองนะ วัดไม่โดน <laughs> หลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ก็ยังพอมีผลงานให้ พี่ๆนาๆได้รับชมอยู่นะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดถูกใจหรือว่าแสดงความคิดเห็น ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม นะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ